สวัสดีพี่น้องคริสตจักรใจผูกพันนะครับสู่การนมัสการประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ก็นี่ยังเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งที่เราต้อง นมัสการออนไลน์ ร่วมกันนะครับเรายังไม่มีโอกาสไป เจอกันที่คริสตจักร แต่ก็อยากให้เราที่จะ มั่นใจมีความเชื่อและหวังและมั่นใจว่าทุกๆที่ เป็นที่ที่เราสามารถนมัสการพระเจ้าได้พระองค์ประทับอยู่ทุกที่ทุกแห่งหนนะครับผม อยากที่จะให้เราที่จะ ไม่ย่อท้อและมีความมั่นใจมีใจกล้าที่จะเข้าหาพระองค์ ที่จะไปยังพระที่นั่งของพระองค์นะครับ แต่ในช่วงระหว่างนี้ก็อยากให้ทุกคนที่ยังดูแลตัวเอง ก็ใครที่จะต้องลงฉีดวัคซีนไว้ยิ่งฉีดได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับผม ก็ ในเวลานี้ ผมอยากที่จะให้เราได้ สงบใจลงนะครับ ให้เราได้ใคร่ครวญถึงการดูแลของพระเจ้าตลอดเวลาที่ผ่านมา ถึงความรักความเมตตาที่พระองค์ให้มา ให้เราใคร่ครวญถึงพระคุณของพระองค์อาจจะเป็นพระคุณที่เราสัมผัสโดยตรง เรารับรู้ว่านี่คือพระคุณของพระองค์ หรืออาจจะเป็นพระคุณ ที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์รอบๆตัวจากคนรอบข้างเป็นพระคุณที่เราได้รับโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว อยากที่จะให้เราได้ใคร่ครวญถึง สิ่งเหล่านี้ด้วยกันนะครับผม พระคุณ พระเจ้า นั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ ตามหา ตาบอดแต่ฉัน เห็น แล้ว บ่วงมารวางไว้ ทุกภัย หลายอย่าง ตามทางฉ ฉันพ้น มาแล้ว แต่เพราะพระคุณ ฉันจึง คลาดแคล้ว พระคุณนำฉัน กลับบ้าน เมื่อเราได้ไป อยู่เมืองสวรรค์ ชานา นับหลายพันปี ยังมี เวลา ร้องเพลงสรรเสริญ เท่ากัน กับเมื่อ เริ่มต้น ยังมี เวลา ร้องเพลงสรรเสริญ เท่ากัน กับเมื่อเริ่มต้น ครับผมพระคุณพระเจ้านั้น แสนชื่นใจนะครับ ก็ในเวลาถัดไปผมอยากที่จะให้เราได้อ่านพระธรรมสลับด้วยกันนะครับโดยผมจะเป็นผู้ที่อ่านให้ นะครับเป็นพระธรรมสลับจากพระธรรมสดุดีบทที่แปดสิบสี่ข้อหนึ่งถึงสิบสองนะครับ ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพที่ประทับของพระองค์งดงามจริงๆจิตใจของข้าพระองค์ปรารถนาเอออาลัยหาบริเวณพระนิเวศของพระยาเวห์ทั้งใจและกายของข้าพระองค์ ร้องเพลงด้วยความยินดีถวายแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชน แม้นกกระจอกก็หาบ้านได้แล้วและนกนางแอ่นหารังสำหรับตัวมันได้ที่ที่มันจะวางไข่ออกลูกคือที่แท่นบูชาของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพผู้ทรงเป็นพระราชาและพระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่อาศัยอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ก็เป็นสุขพวกเขาสรรเสริญพระองค์เสมอ คนที่พละกำลังของเขาอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุขใจของพวกเขาอยู่บนทางหลวงไปยังซิโยน ขณะที่ผ่านไปตามหว่างเขาบาคาพวกเขาทำให้เป็นที่น้ำพุ ฝนต้นฤดูปกคลุมที่นั่นด้วยพระพรนานา พวกเขาไปด้วยกำลังที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาจะเข้าเฝ้าพระเจ้าแห่งพระทั้งหลายในซิโยน ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ของเงี่ยพระกันเถิดข้าแต่พระเจ้าของยาโคบ ข้าแต่พระเจ้าขอทอดพระเนตรโล่ของข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงดูหน้าผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ เพราะวันเดียวในพระนิเวศของพระองค์ดีกว่าพันวัน ในที่อื่น ข้าพเจ้าจะขอเป็นคนเฝ้าประตูพระนิเวศพระเจ้าของข้าพเจ้าดีกว่าอยู่ในเต็นท์ของความอธรรม เพราะพระยาเวห์พระเจ้าทรงเป็นดวงตะวันและเป็นโล่พระยาเวห์ประทานความโปรดปรานและเกียรติพระองค์ไม่ได้ทรงหวงสิ่งดีอันใดไว้จากบรรดาผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพคนที่วางใจในพระองค์ก็เป็นสุข ครับ ก็ พระนิเวศของพระเจ้างดงามจริงๆผู้เขียนสดุดีตอนนี้ก็บอกชัดเจนว่าเขาอยากจะใช้ เวลาในพระนิเวศของพระเจ้านะครับ พันวัน ที่อื่นก็ไม่สู้วันเดียวในพระนิเวศของพระองค์ ในเวลานี้ผมอยากให้เราที่จะ มีจิตใจเหมือน ผู้เขียนสดุดีตอนนี้คือที่เราจะปรารถนาอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ ที่พระนิเวศของพระองค์เป็นที่พึ่งพิงเป็นที่พักอาศัย แม้กระทั่งบรรดาสัตว์ต่างๆก็ ทำรังอยู่ตามแท่นบูชาของพระองค์ อยากให้ที่เราได้ มี นำตัวเองเข้ามาอย่างพระนิเวศของพระองค์ด้วยกันนะครับผม ฉันงามเลิศเลอ ในที่ประทับ พระเจ้าผู้สูงสุด หัวใจล้นเต็ม เปี่ยมด้วยความสุข ในการทรงสถิต ขอเพียงสิ่งเดียว ที่ลูกต้องการ คือได้พบความงาม ที่จะ ได้อยู่ ในการสถิต พระองค์ วันเดียวที่ลูกมีในพระนิเวศ วันเดียวที่ลูกมีในที่ประทับวันเดียวที่ลูกมีในพระนิเวศก็ดีกว่าวันใดๆวันเดียวที่ลูกมีในพระ นิเวศวันเดียวที่เรามีในที่ประทับวันเดียวที่เรามีในพระนิเวศก็ดีกว่าวันใดๆก็ดีกว่าที่ใดๆช่างงามเลิศเลอในที่ประทับพระเจ้าผู้สูงสุดหัวใจล้นเต็มเปี่ยมด้วยความสุขในการสรรเสริญที่ขอเพียงสิ่งเดียวที่ลูกต้องการคือได้พบความงามที่จะได้อยู่ในการสถิตพระองค์วันเดียวที่เรามีในพระนิเวศวันเดียวที่เรามีในที่ประทับวันเดียวที่เรามีในพระนิเวศก็ดีกว่าวันใดๆวันเดียวที่เรามีในพระนิเวศวันเดียวที่เรามีในที่ประทับวันเดียวที่เรามีในพระนิเวศก็ดีกว่าที่ใดๆวันเดียววันเดียวที่เรามีในพระนิเวศวันเดียวที่เรามีในที่ประทับวันเดียวที่เรามีในพระนิเวศก็ดีกว่าวันใดๆวันเดียววันเดียวที่เรามีในพระนิเวศวันเดียวที่เรามีในที่ประทับวันเดียวที่เรามีในพระนิเวศก็ดีกว่าวันใดๆก็ดีกว่าที่ใดๆอยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลาผู้อยากเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้าข้าปรารถนาได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจในความงามอยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซูอยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่าพันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชา นมัสการ ข้าไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์ อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่าพันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ข้าจะรัก ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์ อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์ สิ่งเดียวที่เราต้องการ คืออยู่ในพระนิเวศของพระองค์ ข้าขอสิ่งหนึ่ง จากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า แห่งดูความงามแห่ งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวัง ของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวัง ของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาเพื่อเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าสอหาและเฝ้าคอย และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดี ยวที่ข้าเสาะหาและเฝ้าคอย และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าเสาะหาและเฝ้าคอยและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าเสาะหาและเฝ้าคอย ข้าขอสิ่งหนึ่ง จากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิต ของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงเป็น ที่พึ่งของข้าพระองค์ในทุกๆวันเวลา ขอให้ข้าพระองค์ที่จะได้เข้าไปอยู่ในพระนิเวศ ใช้เวลาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ พอวันเดียวในพระนิเวศของพระองค์ ก็ดีกว่าพันวันในที่อื่น ขอพระองค์ที่จะ เสริมกำลังและนำชีวิตเราต่อไปในช่วงเวลาเหล่านี้ ให้เราที่จะมั่นใจใน ความสัตย์ซื่อของพระองค์อยู่เสมอ ฝากทุกอย่างไว้กับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน